ฤดูหนาว ฤดูหนาวอยู่ระหว่างฤดูใบไม้ร่วงและฤดูใบไม้ผลิ อากาศหนาวเย็น น้ำกลายเป็นน้ำแข็ง และมีหิมะตก ต้นไม้ไม่มีใบเหลือ ยกเว้นต้นสนเท่านั้นที่ไม่ผลัดใบ ฤดูนี้หมีจะนอนหลับอยู่ในถ้ำโดยไม่ต้องกินอาหาร สัตว์อื่นๆในป่า เช่น กวาง จะหาอาหารลำบาก ส่วนกระรอกจะกินลูกนัดที่เก็บสะสมไว้ตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วง คนต้องใส่เสื้อหนาว หมวก และถุงมือหนา ฤดูนี้มีกิจกรรมให้ทำมากมาย เช่น เล่นสกี เล่นสเก็ต เล่นสโนว์บอร์ด เล่นสโนว์บอล ทำสโนว์แมน เล่นกระดานลื่น เป็นต้น เด็กๆมีความสุขมากในฤดูนี้